สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปก็แทบตาย แต่เธอมา บางทีที่แพ้ ไม่แค่ก็แค่แยกย้าย แล้วก็ เพราะมีเธอคนนี้ ขอพูดได้ไหม ถึงจะหนักหนา ก็ไม่ถึงตายแค่มีเธอ ไม่ว่า ที่มีให้เธอ ขอพูดได้ไหม ว่าเป็นเธอที่ ขอบคุณที่เธอไม่เคยจะทิ้งกันไป ฉันไม่กลัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจมีไนน์โฟร์ทค่ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเจ
สวัสดีจ้า ร้องเพลงเพราะมาก เพลงชื่อว่าพูดได้ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องฮะ
เต็มๆก็คือว่าชื่อว่าเพลงพูดได้ไหมพี่จี้
อ่า
รู้จักไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ต้องสอนศัพท์อีกแล้ว รู้จักไหมลูก
เคยได้ยินครับพูด
เคยได้ยินใช่ไหมเคยได้ยินเขาจะเป็นคำพูดกันแบบว่าพูดได้ไหมพี่จี้อย่าง
ใช่ครับ
พี่จี้
นี้ จ้าพี่จี้จ้ะ
เอ่อผมรู้แค่ Heart Mother คำตอนนี้
ข้ามไปเอ้ย Heart Mother Come วันวันนี้น้องๆร้องเพลงเพราะไหมคะ
เอา
ดังนั้น Heart Mother Come แล้วใจแม่มาแล้วสำหรับอีเวนต์วันนี้นะคะ โอเคอ่ะเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องสองคนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เออ เป็น feel อีเวนต์ใหญ่ moment ใหญ่ ๆ เลยวันนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ ตื่นเต้นกันไหมทั้งสองคนจ๊ะ
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น
โอเคอ่ะเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องสองคนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เออ เป็น feel อีเวนต์ใหญ่ moment ใหญ่ ๆ เลยวันนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ ตื่นเต้นกันไหมทั้งสองคนจ๊ะ
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นทุกครั้งที่มาเจอคนเยอะๆครับใช่แต่ก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานมา
ค่ะ
Innisfree ที่ Central World ครับ
ค่ะอืมก็คือว่าตอนนี้นะคะทางทีมงานนะคะของ Central World นะคะก็เตรียมบูรณะปฏิสังขรณ์ห้างใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็น เจมีไนน์โฟร์ท ห้างแตกเลยนะคะคุณขาวันนี้นะคะมารอต้อนรับน้องๆกันเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วเราไปไลฟ์กันเนาะ
ใช่ครับ
เราไปไลฟ์กันให้กับทาง Innisfree แต่ว่าวันนี้เป็น
ใช่
feel อีเวนต์
อือหือ
เออเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับ Innisfree อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ ครั้งก่อนเป็นไลฟ์ ครั้งนี้เป็นงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์โอ้โห
ระวัง
<laughs> ใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ คนเยอะมากเลย อะไรนะครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะ ตะโกนมาจากตรงไหนนะ เจมีไนน์หล่อมาก โฟร์ทน่ารักมาก คุณว่าคนหนึ่งหล่อคนหนึ่งน่ารักเขาใช้อะไรทาหน้า
อ่
โอ้
สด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 ๆนะคะ
า
สดสดๆนะคะอ่ะอ้ายฉันใช้
สุดยอดไปเลย
innisfree ด้วย นะคะอ่ะช่วงนี้นะคะ ซีรีส์คือมาแรงสุดๆ เลยคุณขาซีรีส์ของเราชื่อว่า
My school president.
My School President ภาษาไทยชื่อว่า โอ๊ยตายแล้วฉันบนคนเยอะมากเธอ เธอแล้วก็บันไดเลื่อนเลื่อนไม่หยุดเลยเพราะว่าคนวนถ่ายรูปเราไม่หยุดเลยค่ะคุณขานะคะ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะ พรุ่งนี้ อี พี สิบ แล้วไหม
ใช่ไอ้สิบเอ็ดแล้วครับ
สิบเอ็ดพรุ่งนี้สิบเอ็ดแล้วครับ
พรุ่งนี้ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
ใช่
ก็คือว่ากระแสดีมากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นแบบหลายแสนเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในหลายประเทศด้วย มันแอบ spoil ได้ไหม อี พี สิบเอ็ด ของเราเนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงต่อ
อ่า เนื้อเรื่องต่อจาก อี พี สิบครับ อี พี สิบก็จะเป็นกันเนี่ยกับวงชิชิล่าเขาแข่ง Hot Wave กันอะไรเงี้ย อี พี สิบเอ็ดก็จะเฉลยแล้วว่าจะชนะหรือจะแพ้ครับ
ค่ะอืมก็จะได้รู้ผลกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Yeah.
ถามจริงๆ เกิดทัน Hot Wave Music Award ไหม
ทันสิครับนี่
ทันเนาะ
วงผมอะไปแข่ง Hot Wave แต่ตอนนั้นผมเข้า จี เอ็ม เอ็ม แล้ว
อ๋อ Hot Wave มันมีหลายรุ่นใช่ไหมอ๋อ สมัยก่อน ที่จริงอะ Hot Wave มันมีหลายรุ่น Hot Wave สมัยพวกที่ที่พวกสมัยก่อนพี่ๆเขาประกวดกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นแบบรุ่นใหญ่
ใช่ครับ
แต่ของเราก็จะเป็นรุ่นถัดๆมาใช่ไหมครับอ่าโอเค
ถูกต้องครับใช่
คุณขาวาเลนไทน์ที่ผ่านมา มันต้องแอบถามซะหน่อย วันต้องแอบถามซะหน่อย วาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปทำอะไรกันบ้างไหม ไปออกอีเวนต์คู่กันอะไรยังไงไหมไปทำอะไรกันมาบ้าง
ทำงานด้วยกันครับ วันนั้นทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกัน แล้วทำอะไรด้วยกันอีก
ถูกต้อง
ไปกินข้าวด้วยกันด้วยครับ
กินข้าวด้วยกัน
กินข้าวด้วยกัน
เออ
อืม
ไปอุดรครับไปอีเวนท์ที่อุดรแต่ว่าวันนั้นเหมือนได้ไปเที่ยวทั้งวันเลยเพราะว่าไปแต่เช้า
อืม
ได้ไป
เลย
กินข้าวสองสองมื้อก่อนกลับนั่งเครื่องบินด้วยกันครับ
อ่า ค่ะ อืม
ใช่
อุ้ยมันเขาทำอะไรด้วยกันมันดูน่ารักไปหมดเลยเนาะว่าเออ กินข้าวด้วยกันนั่งเครื่องบินด้วยกัน น่ารักไหม โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมดิฉันนะคะ จ้าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอาจจะทำงานอาจจะไม่มีโอกาสนะคะ ได้อ่าพูดคุยกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าวันนี้ทั้งสองคนให้เลือกของขวัญได้หนึ่งชิ้นที่จะมอบให้กับแฟนคลับอ่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ
ครับ
ทุกคนรับของขวัญน้องๆไปนะคะ เลือกอะไรเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับของเราดี
Innisfree
เฮ้
นี
อ่
่
ย
า
สุดๆจ้าสุดๆค่ะ
แนะนำเป็นตัว Essence ครับ ชื่อเต็มๆก็คือ innisfree Black Tea Youth Enhancing อ่า
Essence
Treatment Essence นะครับใช่จะเป็นตัวที่ช่วยให้เขาเรียกว่าผิวเปล่งปลั่งกระจ่างใสครับ
ค่ะอืม อ่า
แล้วก็ช่วยในเรื่อง anti aging ด้วยครับ
จ้ะอืม
ใช่
ค่ะ
ก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก
ค่ะ แต่พูดเรื่อง anti aging หันไปทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องหันมาทางดิฉันก็ได้นะคะ
<laughs>
ก็คือว่าพวกหนูอายุเท่าไหร่กันนะปีนี้
สิบแปดครับสองคนสิบแปด
ปีนี้ผมกำลังจะสิบเก้าแล้วครับ
สิบแปด ฉัน สาม สิบแปดก็คือฉันเป็นแม่น้องได้เอาดีๆพี่พี่อายุ
ฮะ ฮะจริงฮะจริงเหรอ
สามสิบแปด ปีนี้ แต่ดูหน้าใสไหมหน้าเด็กไหม
หน้าหน้าเด็กครับเพราะใช้อะไรครับโอ้
เป็น
อ่
โห
Innisfree Anti Aging ของเรานะคะอ่ะเจมีไนน์ล่ะ
า
ถ้าเกิดว่าอยากจะมอบสักหนึ่งอย่าง
ครับ อ้าวโฟร์ทมอบ essence ไปแล้ว งั้นผมมอบเป็นแอมพูแล้วกัน
อ่าค่ะ
อ่าถือว่าคืนผิวจากที่เราแบบเหนื่อยล้ามาจากวันก่อนเนี่ย
อืม
ใช้คืนเดียวเปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีครับ
ค่ะ อืม
ใช่ ผมว่าตอนนี้ผมทำงานหนักผม
ค่ะ
เอ่อทำงานทุกวันกับโฟร์ทอะเนาะ ก็จะมีนอนดึกกันบ้าง
ใช่
ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ครับ
ค่ะ จ้า
ก็อยากให้ทุกคนลองใช้เหมือนกันครับ
นอนดึกกันบ้างนี่คือคำว่ากันหนูรู้ใช่ไหมมันแปลว่าอะไร กันมันคือว่าเหมือนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะ
นอนนอนดึก นอนดึกเหมือนกัน
อ๋อนอนดึกเหมือนกันนอนดึกเหมือนกันนะคะ
ใช่
เข้าใจไหมนะคะอ่ะของขวัญถูกใจทุกคนไหมถูกใจ
ถือว่าคืนผิวจากที่เราแบบเหนื่อยล้ามาจากวันก่อนเนี่ย ใช้คืนเดียวเปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีครับ
ค่ะอืม
ใช่ ผมว่าตอนนี้ผมทำงานหนักผม
ค่ะ
เอ่อทำงานทุกวันกับโฟร์ทอะเนาะ
ใช
ก็จะมีนอนดึกกันบ้าง
่
ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ครับ
ค่ะ จ้า
ก็อยากให้ทุกคนลองใช้เหมือนกันครับ
นอนดึกกันบ้างนี่คือคำว่ากันหนูรู้ใช่ไหมมันแปลว่าอะไร กันมันคือว่าเหมือนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะ
นอนนอนดึก นอนดึกเหมือนกัน
อ๋อนอนดึกเหมือนกันนอนดึกเหมือนกันนะคะ
ใช่
เข้าใจไหมนะคะอ่ะของขวัญถูกใจทุกคนไหมถูกใจนะคะ ถูกใจนะคะ หรือว่านะคะ ใครนะคะที่อยากจะทดลองนะคะสกินแคร์นะคะที่เป็น Black Tea Youth Enhancing Ampoule แบบน้องๆนะคะ ก็สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะ Reset Your Skin with Black Tea ได้ภายในงานนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ของเรานะคะ ตอนสี่ทุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นว่างานนี้ค่ะ Innisfree ของเรานะคะ มีของมาแจกกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปค่ะ สวยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปนะคะ ก็เป็น Fun and Free Zone นะคะทางด้านซ้ายมือของพวกเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายภาพถ่ายอะไรได้นะคะ กิจกรรมตู้คีบค่ะ หรือว่าหมุนกระชับปองนะคะ ทุกคนนะคะ มีของกลับไปบ้านแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสินค้าขนาดทดลองค่ะ ให้ได้สัมผัสประสบการณ์นะคะ สกินแคร์รูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็รับสินค้ากลับไปใช้กันได้เลยนะคะทุกท่าน ทางด้าน Black Tea Experience ก็มีนะคะ ใครได้ของอะไรไปนะคะ อย่าลืมเอามาอวดกันนะคะ หรือว่าแฮชแท็กก็ได้นะนะคะอ่ะขออนุญาตนะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อีกสักรอบหนึ่งค่ะ เข้าไปนะคะใน LINE Shopping ของเราเลยนะคะ โปรโมชั่นค่ะ เป็น Black Tea Relaxing Set นะคะ ขนาดจริงค่ะ เราลดสูงสุดนะคะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคานะคะเหลือเพียง
โอ้
สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จากปกติค่ะ ห้าพันยี่สิบ บาทนะคะ ลดราคาเสร็จแล้วนะคะ ยังมีของขวัญแจกไปอีกของแถมไปอีก หก ชิ้นนะคะคุณค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ส่วนใครค่ะที่ซื้อแยกชิ้นนะคะ เราก็มีส่วนลดมาให้ค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสินค้าใน LINE Black Tea ของเราเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครค่ะที่สั่งซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะได้ลุ้นรับสิทธิ์ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ คู่กับ เจมีไนน์โฟร์ท ด้วยนะคะ สิบ รางวัลเท่านั้นนะคะ เข้าไปช้อปปิ้งสินค้ากันเยอะๆเนาะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
ครับ
จนถึง หกโมงสี่สิบ นะคะ หรือว่า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็จะปิดรับ กันแล้วนะคะโอเค
อ่า
Yeah
อย่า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 เป็นลูกคู่ที่ดี
yeah
Heart Mother Come ละใจแม่มาละ
Hard Mother คำ
อ่า
นะ
โอเค
ชื่อเพลงพูดว่าชื่อเพลงพูดอะไร
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหม
อ่า
<laughs> พูดได้ไหมพี่จี้เดี๋ยวน้องก็ติดไปงานอื่นนะนะพูดได้ไหมพี่จี้นะคะอ่ะมันพูดได้แล้วดิฉันมีเรื่องจะให้พูดแล้วนะคะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเกมแล้วเพิ่งผ่านวาเลนไทน์กันมาไม่นาน
อ่า
อือหือ
เกมที่เหมาะและช่วงวาเลนไทน์ที่สุดก็คือว่าเป็นเกมทายใจค่ะคุณขาคุณมาดูว่าใจเขาจะตรงกันหรือเปล่านะคะคำถามค่ะจะมีห้าคำถามนะคะเสร็จแล้วค่ะน้องๆค่ะก็ไปยืนตรงคำตอบนะคะที่เราต้องการจะตอบนะคะแล้วมาดูว่าเฮ้ยใจตรงกันหรือเปล่า
เออ ครับ
ได้เลยครับ
ได้ไหม
ได้แต่
ปกติเราเป็นคนใจตรงกันไหมมีอะไรที่เราชอบเหมือนกันบ้างนอกจากชอบเธออุ๊ย
โอ้ยตายแล้ว
ชอบเตะบอลเหมือนกันครับ
อ๋อเตะบอลเหมือนกันแล้ว
ใช่
ใช่
เคยได้ไปเตะกันด้วยกันไหมลูก
เตะหมายถึงเตะบอลกันครับ
เคยครับ
โอเคไม่ได้หันมาทางหน้าพี่ก็คงไปเตะพี่เนาะโอเคเตะเคยเคยไปฟอร์มทีมนะใช่ไหมโอเคแล้วมีอะไรที่ชอบเหมือนกันอีกพวกอาหารการกินอะไรอย่างงี้มีไหม
เคยเคยเคยเตะครับเคยเตะ
อาหารการกินไม่ตรงกันเลยครับ
ไม่ตรงกันสักอย่างเลย
ใช่ครับ
โฟร์ทเขาเป็นคนชอบกินอะไรยังไง
ของสุขภาพดีหน่อยครับ
<laughs>
พวกผักต่าง
ของสุขภาพดี
ใช่พวกผักต่างๆใช่
ๆอ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้องเต่าทะเล
น้องเต่าทะเล
ใช
ถูกต้อง
่
เออทุกผักกินหมดเลยเจมินายล่ะเขาชอบกินอะไรบ้าง
เจมินายที่เขาชอบกินพวกของทอดครับพวกคอหมูย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ดูแล้วไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
ผมกินอย่างนี้บ่อยมากผมจะกินแบบโฟจะกินมาสาย
ใช่ไหม
healthy ผมมาสาย
อืม
unhealthy
อ่า
อ่ะแต่แต่ผมก็ยังมีกินอาของดีๆแบบอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมก็ชอบครับใช่
ค่ะอืมแต่มันก็คืออยู่ด้วยกันได้มันเป็นอะไรที่ลงตัวกินอะไรก็ได้แต่ว่ามันกินใจเรา
<laughs>
มาค่ะคำถามห้าคำถามนะขออุปกรณ์คุณพี่ขออนุญาตอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์อุปไก่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ครับ เขามีอุปกรณ์ด้วยเหรอ อ๋อ
ถ้าเป็นเจมินายเจมินายตอบว่าปกติเขามาชอบเราก่อน
ใช่ผมไม่เคยจีบใครเลยครับ
อ่า
ฮอตครับเอาฮอต
ไม่ค่อยจีบใครเลยยกเว้น
ยกเว้น
อ่า
<laughs>
<laughs> แต่ไปเราล่ะถ้าเราเจอคนที่ชอบปุ๊บ
ชอบปุ๊บก็จีบปั๊บเลยครับอ่า
อ่า หันไปทางโน้นไม่ต้องหันไปทางนี้ตอบใหม่
อ่ะ
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วชอบปุ๊บก็จีบปั๊บนะคะอ่ะโอเคอ่ะไม่อาจจะไม่ตรงกันนะคะอ่ะไม่เป็นไรข้อต่อไป
<laughs> ครับตาเขาเป็นยังไง
เออแบบว่ามันแบบว่าเอ้ยมันสื่อความหมายมันแบบว่ามันใสหรือว่า
เออ
เดี๋ยว
มันอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรสักอย่างครับ
เฮ้ยมันมองแล้วมันยังไง
มันมีเลสไน
<laughs> มองแล้วมันมีลักษณะอะไรอยู่ในตา
มันมันมันเนี่ยมันมีความเจ้าเล่ห์อยู่
นี่โอ้
มีอะไรสักอย่าง
แสดงว่าปกติเขาเป็นคนตรงๆไหมหรือว่าเขาเป็นคนอาจจะว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรไป
เป็นคนไม่ค่อยพูดครับ
เวลาอยู่กับเราไม่ค่อยพูดเออแต่ว่า
ใช่ครับอยู่กับคนทุกคนเลยครับไม่ค่อยพูด
แต่ว่ามองตาเขาเรารู้เลยไหม
รู้เลยว่าอยากมีอะไรที่คิดคิดอยู่อะแต่อาจจะยังไม่ได้พูดออกมา
อ่าอาจจะต้องจี้ถามอะไรกันไปนะคะอ่ะโฟร์ทยังไงชอบตาเขายังไง
ใช่
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ชอบปากครับแต่ว่าไปผิดทาง
อ้าว
ไปผิดทาง
ให้ให้อภัยน้องนะ น้องชอบปากนะคะ แต่ว่าน้องไปผิดทางนะคะ น้อง
ใช่
อ่ะ
ไปผิดทาง
ปาก
ทำทำทำไมชอบปาก
เออ เอ้ย
ปากเจมีไนน์เขาจะเป็นแบบกระจับกระจับหน่อยเลยชอบ
เป็นอะไรนะ
กระจับกระจับ
รู้จักกระจับไหมของเรานะคะ
คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เหลืออีกสองนาทีนะคะ เหลืออีกสองนาทีอะไรหลายคนสองนาทีนี้จะรีบซื้อเลย เด็กๆบอกหน่อย ว่าตัวไหนอะไรอย่างไรเราใช้แล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพี่ๆเขาจะได้ไปซื้อขึ้นมาร่วมลุ้นนะคะ สิทธิ์ในการถ่ายภาพกับเราจ้า
ครับผมแนะนำเป็นตัว innisfree Black Tea Youth Enhancing Essence นะครับผม แต่ว่าซื้อด้วยกันสองอันเลย เพราะว่าใช้คู่กันจะดีมาก
สองอันยิ่งดี
ใช่ครับ
yeah ก็ซื้อตัวแอมพูด้วยนะครับ Innisfree Youth Enhancing Ampoule นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราใช้ค่ะผลลัพธ์ค่ะ เรารู้สึกอย่างไรบ้างบอกเขาไปเลย เพราะว่าเขาจะได้รู้จากปากผู้ใช้จริงอย่างเรา
ยังไงไซโฟร์
อย่างหลาย ๆ คนนะครับ พักผ่อนน้อยก็
อือฮึ
ใช้สองตัวนี้ไปเลยครับก็จะช่วยในเรื่องผิวเรียบเนียน
ใช่
ผิวกระจ่างใสภายในหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนเท่านั้นนอนนอนไปปุ๊บตื่นเช้ามาผิวกระจ่างใสเลยอ่า
หนึ่งคืนเท่านั้น สบายเลย
ครับแนะนำมากเลยครับผมใช่
ถูกต้องเปล่งปลั่ง ครับ
มีเรื่องอ๋อมีเรื่องนี้นะครับ anti aging
อ่า
สำหรับพี่ๆที่อ่าเขาเรียกอะไรมีริ้วรอยก่อนวัยก็
ค่ะ
นะฮะ
แนะนำครับใช่
เออแล้วถ้าเป็นตัวแอมพูล่ะจ๊ะ
แอมพูก็ช่วยเรื่อง คืนผิวให้มาสุขภาพดีแล้วก็จากความที่เราโทรมมาตอนนอนเนี่ย
ดี ค่ะ อืม
ใช้แล้ว โอ้โหตื่นขึ้นมาแล้วไม่โทรมเลย
ถูกต้องนะคะ
เหมือนเพิ่งเกิดใหม่
เพิ่งเกิดใหม่
เกิด
ถือว่า
<laughs>
ใหม่
ไปอำเภอแล้วไปแจ้งเกิดได้เลยหลังจากได้ค่ะมา เราจะจับไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะประกาศอ๋อ
อยากให้ทุกคนลองไปใช้ครับ พวกเราใช้เองเลยครับใช่
ใช่ครับ
มันช่วยในเรื่องเขาเรียกว่าอะไรผลัดเซลล์ผิวครับ
อืม
ให้ดูเรียบเนียนยิ่งขึ้น ให้ดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ที่ผมบอกไปย้ำย้ำอีกทีแล้วกันครับ ช่วยเรื่อง anti aging ครับใช่สำหรับที่คนมีริ้วรอยก่อนวัยก็แนะนำให้ใช้กันนะครับผม
ครับ กู้ผิวโทรมได้ภายในหนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะโอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
Yeah.
เป็น Black Tea Relaxing Set นะคะ ลดสูงสุดค่ะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ จากปกตินะคะ ห้าพันยี่สิบ บาทนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอค่ะ ทุกคนค่ะ ยังแถมของขวัญนะคะ ไปอีก หก ชิ้นค่ะหรือว่าเป็นโปรโมชั่นที่สองนะคะช็อปสินค้าใน
อ่า
ไลน์ Black Tea ใดๆก็ตามนะคะ ร่วมรายการของเรานะคะ ลดสูงสุดนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวที่น้องๆได้บอกไปนะคะ เป็น innisfree Black Tea Youth Enhancing Ampoule นะคะ ที่ เจมีไนน์ ใช้นะคะ แล้วก็เป็น innisfree Black Tea Youth Enhancing Treatment Essence นะคะ ที่โฟร์ได้แนะนำไปในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างลูกสาววันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ได้มาออกอีเวนต์ใหญ่ได้มาเจอทุกๆคนค่ะ ได้มาร่วมงานกับ Innisfree ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ อย่างอย่างแรกเลยก็ขอบคุณครับที่ทุกคนที่มานะครับ ดีใจด้วยที่เห็นทุกคนเยอะขนาดนี้มีมันมีแค่ชั้นล่างมีชั้นบนด้วยเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยก็ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็ ยังไง
ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ Innisfree ด้วยนะครับ แล้วก็ Central World เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ถูกแล้ว Central World นะครับ ที่ให้มาร่วมงานดีๆแบบนี้ครับผม
ใช่นะคะโอเคนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังๆให้กับ เจมีไนน์โฟร์ทอีกครั้งหนึ่งค
อ่า
ครับ
ครับ
่ะ จ้าอ่ะฝากผลงานกันสักหน่อยช่วงนี้ผลงานนะคะมีอะไรบ้าง อี พี ที่เราจะได้ดูต่อไปนะคะแล้วก็งานอื่นๆที่เราจะได้พบเจอกันด้วยจ้า
ครับ ครับ ตอนนี้ก็แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนี่แหละครับกำลังจะถึง อี พี สิบเอ็ด แล้วกำลังจะจบแล้ว
อ่ากำลังจะจบแล้ว
ใช่ ก็ฝากทุกคนไปติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็พระจันทร์มันไก่ Moonlight Chicken
วันนี้ออนไปแล้ว
วันนี้ออนไปแล้วได้ดูได้ดูกันหรือยัง
อ่าได้ดูกันยังครับ ยังเลยต้องไปดูนะครับ อ่า สนุกมาก
<laughs> สนุกสนุกครับสนุก
ใช่
แล้วก็คอนเสิร์ตตอนนี้กำลังซ้อมอยู่นะครับ fan meet My School President Prom Night Live on Stage ครับ นี่กำลังฝึกซ้อมกันอย่างอะไรนะครับ
วันที่เท่าไหร่ จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า ครับ
เย้เก่งมาก
อ่าตอนนี้บัตรตอนนี้บัตรหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังซื้อ live streaming กันได้อยู่
อ่า ใช่ครับ
มีโชว์ให้พวกคุณรอดูกันแน่นอนครับ
ส สนุกแน่นอนครับ แล้วก็ฝาก innisfree ไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับ
ครับผม
โอเคค่ะอาฝากน้องๆด้วยนะคะเจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทปรบมือ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะค่ะอ่ะก่อนจบงานในวันนี้นะคะขออนุญาตค่ะขอขอบคุณนะคะเหล่าผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะและในโอกาสนี้ค่ะฉันขอเรียนเชิญนะคะ